3 2 1เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ กลับมาพบกับผมจิงโจ้อีกแล้วนะฮะ และเราก็มาอยู่เช้าวันอาทิตย์แบบนี้กับกิจกรรม ที่ผมคิดว่าวันนี้น่าจะสนุกแน่นอนที่เอามาเล่นกับเพื่อนๆในวันนี้นั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมมีภารกิจว่าอยากจะมาตามหาแมวในเมืองฮิโรชิมานั่นเอง ซึ่งมันเป็นยังไงเนี่ย ก็คือว่า ฮิโรชิมาเนี่ยเขาเมืองเนี้ยเขาได้ ทำการโปรโมทว่า เอ้ย เขาอยากจะส่งเสริมการท่องเที่ยวเขาเลย <laughs> ที่จะ สร้างเว็บไซต์หนึ่งเนี่ย เพื่อที่จะเปิด map แล้วให้ทุกคนเข้ามา เหมือนเยี่ยมชมเมืองเพื่อที่จะแบบว่าเฮ้ยเมืองสวยน่าไปเที่ยวจังแล้วก็จะได้ไปเที่ยวเมืองฮิโรชิมากันแบบนี้นี่เอง และในเว็บเนี่ยก็มีกิมมิคเล็กๆว่านี่นะฮะเห็นไหมฮะ ก็คือ เรามีภารกิจว่าเราจะไปตามหาแมวกันทุกคน ซึ่ง ในเนี้ยก็จะมีแมวอยู่ทั้งหมด 95 ตัวนั่นเองนะฮะ ตามด้าน มุมล่างขวานั่นเองเนี่ยฮะ 95 ตัว ซึ่งผมกำหนดภารกิจเลยว่า ใน 95 ตัวเนี่ย ผมจะ คิดว่า สักผมจะกำหนดไว้สักครึ่งชั่วโมงแล้วกัน ก็คือตอนนี้ 12:16 น.สักประมาณ45 46 เนี่ย เราจะมาดูกันว่าสักครึ่งชั่วโมงของเราเราจะจับแมวได้กี่ตัวนั่นเอง เดี๋ยวเริ่มแล้วก็ <laughs> พูดแล้วก็เริ่มกันดีกว่าเนาะทุกคน ก่อนอื่นขอเปิด ไม่ไอ้เมื่อกี้เจอแมวแล้ว กลับไปก่อนกลับไปก่อน ไม่ไม่ไม่ แมวจ๋า <laughs> เอ้ยนี่ไง เจอแมวหนึ่งตัวแล้ว เอ้ย เปิดเต็มจอยังไงนะ ช่างมันแล้วกันไปเลย เย่เจอแมวหนึ่งตัวแล้ว ชื่อ อะไรสักอย่าง ชิชิปะ อายุ7 ขวบนะฮะ น่ารักน่าชัง เอาละ เราไปดู ทัวร์ต่อไปดีกว่า ดูซิว่าจะเจอแมวตัวอื่นอีกไหม นี่ไง เอ้ย นี่มัน หมานี่หว่า เอ๊ ไม่เจอเลยอ่ะ ไม่เจอแมวอ่ะ อ่ะ ไปกันต่อ เพื่อนๆ ถ้าเจอแมว ตรงไหนสามารถบอกผมด้วยนะฮะ เราจะหาไปด้วยกัน เรามาดูกันว่าเราจะเจอแมวกี่ตัว สำหรับใครที่เข้ามานะฮะ ก็คือตอนนี้ผมกำลังหาน้องแมวอยู่นะฮะ ในเมืองฮิโรชิมา ซึ่งเขาเนี่ยได้สร้างเว็บไซต์มาเพื่อโปรโมทการท่องเที่ยวนั่นเอง ให้ทุกคนมาเล่นตามหาน้องแมวนี่ไง เจอแล้ว ยาฮู ชื่อ ลี่อะไรสักอย่าง อายุ 13 นะฮะ เป็นน้องแมวน่ารักน่าชังอีกตัวหนึ่งเหมือนกัน เย้ ตอนนี้เจอ2ตัวแล้วนะฮะผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่า อันนี้ออกมาจากนอกตลาดแล้วนะฮะ เรามาดูรอบๆสิ ยังไม่เจอ ไปทางไหนดีอ่ะ มันเป็นสี่แยกอ่ะ ไม่สิ ไปได้แค่3ทาง เป็น3แยกนะฮะทุกคน เอาไงดี ไปแยกไหนดี อันนี้คือที่เราผ่านมาเมื่อกี้ปะ นี่ แล้วเราจะไปทางซ้ายหรือเราจะไปทางขวา ช่วยโหวตหน่อยฮะ เฮ้ย เราคุยกับตัวเอง เอาไม่เป็นไร งั้นผมจะไปทาง ซ้ายก่อนแล้วกัน ขวาร้ายซ้ายดีนะฮะ มันจะต้องมีคุณแมวเหมียวสักตัวบ้างแหละ ร้านค้าเยอะแยะ ถนนสวยงามมากเลยทุกคน มันน่าเที่ยวจริงๆอ่ะ คือถนนเขา สะอาดมาก มาก มากจริงๆ นี่มัน เชอจัน เชอจัน ตรงนี้มีร้านนะฮะ มีร้านโปรโมท แต่ไม่มีแมวอ่ะ ไม่มีแมวผมก็ไม่เข้านะ <laughs> ใช่ไหม ไหนดูสิ แถวนี้ต้องมีแมวสักตัวบ้างแหละ ผมว่าผมมาผิดทางแน่เลย สงสัย เขาต้องให้ไปทางขวาแล้วผมไปซ้าย <laughs> ไม่เจอแมวสักตัวเลยอะทุกคน ไป อุ้ย อุ้ย เราจะไม่ไปสนใจเขา เราจะสนใจแมวฮะ แมวจ๋า ไม่เจอแมวอะ โอ้ยเมืองเขาดูสิ คือแบบ มีที่ให้จอดเป็นทางแล้วก็แบบโอ้โหทาง เมืองเขาจะเห็นว่าเขาไม่มีถังขยะเลยนะฮะแล้วแบบนี่สิ ถึงเขาจะไม่มีถังขยะแต่ พื้นอะไม่มีขยะสักชิ้นเลยทุกคน คือแบบสวยมากสวยสวยมากจริง โอ้ มีร้านขายเสื้อผ้า แล้วก็ แต่แมวไม่มี อุ้ยมีร้านขายเบียร์ด้วยแหละ เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเราออกมานอกเมืองได้ด้วยอ่ะ เข้าไปหน่อย เฮ้ย เรา12:30แล้วเพิ่งเจอแมวแค่2ตัวเองอะทุกคน โอ้ย เฮ้ยเมือง แมวเริ่มหายากแล้วอ่ะไม่ได้ไม่ได้ ตายละ เฮ้ยโหลดนานจังวะ งั้นถ้าโหลดนานขนาดนี้ออกก่อนก็ได้นะ <laughs> เออ ออกมาก็ได้ โอ้ออกมาก็โหลดอีกรอแป๊บนะฮะทุกคน มัน <laughs> ตายแล้ว แมวจ๋า แต่จริงๆมันอุตส่าห์ทำวิดีโอโปรโมทด้วยนะเนี่ย ถ้าเราดูซะหน่อยก็น่าจะดีเหมือนกัน แต่ถ้าเราดูเราก็จะไม่มีเวลาหาแมว <laughs> แมวจ๋า โอ้ย อ่ะ ไปตามหาน้องแมวกันต่อดีกว่าทุกคน บ้านเมืองเขาสะอาดจริงๆนะฮะ เอ้ย ผมมาถูกทางปะเนี่ย น้องแมวอยู่ไหมจ๊ะ เราน่าจะต้องเข้าไปกว่านี้อีกหน่อย แล้วก็เข้าไปต่อ ฮะ จากในแผนที่ด้านล่างซ้ายนะฮะ คือเราสามารถทางไปต่อตรงนี้ได้ แต่เราไม่เจอน้องแมวเลย เพียง 23 แล้ว ไม่นะ เอ๊ะ มีใครเข้ามาใหม่ไหม สวัสดีทุกคน <laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาดูไม่เป็นไรนะฮะ ตอนนี้คือผมกำลังหาน้องแมวอยู่นั่นเอง ซึ่งก็ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เจอน้องแมวเลยสักตัวหนึ่ง ไอ้ยา ไม่เป็นไร เราจะหาน้องแมวต่อไปนะฮะ อีกสัก 10 นาที เดี๋ยวเรามาสรุปผลว่าเราจะเจอน้องแมวอีก สักตัว2ตัวไหม ขอร้องเถอะน้องแมว โห ได้เจอแค่2ตัวเองอ่ะ เฮ้ย เราจะมาสุดทางแล้วไม่ กลับไปข้างในเมืองก่อน เราจะออกมาสุดแมปนี้แล้วนะฮะ ยังไม่เจอน้องแมวเลยอ่ะ เศร้านะ อ่าฮะ เฮ้ย เราสามารถไปทางนี้ได้ด้วยทุกคน นี่คืออะไรอ่ะ เฮ้ย เจอน้องแมวแล้ว นี่ 2ตัว ตามที่ขอเลย เอาเดี๋ยว โหลดดิ้งนานจัง เดี๋ยวเนี้ย อันนี้คือ ให้เจออีก ว้าว เจออีกตั้ง3ตัวแน่ ไหน หวัดดี ฮัลโหล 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 มีวิดีโอให้ดูด้วย มี Cat Street View นะฮะ เก่งเหลือเกิน ปีนป่ายเก่งมาก <laughs> โอเคฮะ อ่ะ เรามาหากันต่อดีกว่า ไป เอาละ เรามาอยู่ตรงนี้ เราจะ ไปตรง ไหนดูสิ ผมว่าอีกสัก 5 นาทีแล้วกัน ถ้าอีก 5 นาทียังไม่เจอก็โอเค ไม่เป็นไรแล้วฮะ เฮ้ย เราเจออีก 2 ตัวแล้วทุกคน นี่นะฮะ ตัวที่ 1 ตัวที่ 2 ซึ่งตัวอยู่ไหน <laughs> ผมยังไม่รู้ เดี๋ยวนะ ตรงไหนเนี่ย มีเหรอ อันนี้ มัน อ๋อ นี่ไง สีขาวๆ นี่ เอาละฮะ ขออีกตัวหนึ่งแล้วกัน อีก 3 นาที อีก 3 นาที ขออีกตัวหนึ่ง โอ้ย ทางเขาสะอาดมากเลยอะ เท่าที่ผมเล่นมาตลอด เกือบครึ่งชั่วโมง เกือบอีกแป๊บนึงจะครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย คือ ไม่เจอขยะแต่เจอแมวอีกแล้วนะฮะ เอ้ย 10 ตัวแล้วทุกคน โอเค ผมพอใจแล้ว อันนี้คือผมตามตั้งเป้าในใจของผมแล้วว่า ผมได้ 10 ตัวเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวหลังจากนี้ก็คือกำไร <laughs> อีก 3 นาทีนะฮะ เนี่ยคือ เอ้ย อันนั้นใช่ขยะหรือเปล่าวะ อาจจะมีเล็กน้อยบ้าง แต่ส่วนมากก็จะไม่มี เรามาดูสิ เอ้ย เมื่อกี้เราผ่านทางนี้นี่ เอ้ย เฮ้ย หวัดดี หวัดดีแก เฮ้ย ไปกันต่อ 11 ตัวแล้วนะฮะทุกคน 11 ตัว เดี๋ยวนะ ซึ่งตัวไอ้ซ้ายบนที่อยู่ข้างบนแผนที่นะเหมือนจะเจอตั้งแต่ตัวแรกเลยปะใช่ไหม เอาละ ผมว่าผมพอใจละ ผมหยุดที่ร้านนี้แล้วกัน ซึ่งดูสวยมากเลย ก็เดี๋ยวพูดปิดคลิปเลยละกัน ก็คือเนี่ย เมือง Hiroshima ตอนนี้เขากำลังทำเว็บสำหรับส่งเสริมการท่องเที่ยวนั่นเอง ก็คือจะมีให้ทุกคนเข้าไปเดินดูในเมืองรอบๆแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็จะมีภารกิจเสริมก็คือเหมือนมี Easter egg ว่าให้ตามหาน้องแอลด้วยนั่นเอง ซึ่งวันนี้ผมจับเวลาประมาณครึ่งชั่วโมงเนี่ยได้ 11 ตัวนั่นเอง ก็ยังไงมาลองเล่นดูแล้วก็มาแชร์กันได้นะฮะว่าคุณได้ เวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยคุณจะได้แมวเจอแมวกี่ตัว ก็ยังไงก็เป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวด้วยนั่นเองนะฮะก็คิดว่าประเทศไทยเราก็สักวันหนึ่ง ไม่สักวัน ก็ขอให้เร็วๆนี้ ก็จะมีอะไรส่งเสริมการท่องเที่ยวเหมือนประเทศญี่ปุ่นงี้มั่งซึ่งผมว่ามันดีมากๆเลยนะที่แบบว่า ให้ทุกๆคนมาแบบว่า ทำกิจกรรมร่วมกันหรือเนี่ยมาเดินชมเมืองแล้วก็มาเล่นอะไรด้วยกันเล็กๆน้อยๆแล้วก็มาดูเมืองที่แบบ คือมันสะอาดตามากเลยทุกคนเห็นไหม คือแล้วแบบเห็นแล้วมันน่าเที่ยวอย่างเงี้ย ยังไงก็ ต้องขอฝากด้วยนะฮะว่า ให้มีสิ่งดีๆแบบนี้เกิดขึ้นกับเมืองไทยมั่งแล้วก็ ยังไงก็ฝากเมือง Hiroshima เมืองสวยๆแบบนี้ด้วยนะฮะยังไงวันนี้ ก็จะขอตัวลาไปก่อน <laughs> ซึ่งคลิปเนี้ยผมตั้งใจไว้อยากจะทำนานแล้วแต่ว่าเพิ่งได้มีเวลามาทำนั่นเอง แต่เดี๋ยวมีครั้งหน้าอาจจะมี เดี๋ยวดูก่อนแล้วกันถ้าผมจะลงเดี๋ยวใกล้ๆแล้วผมบอก <laughs> ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย